ยงที่เขาติดลิขสิทธิ์แน่
อ้าวหนึ่ง
ลูกผมยังไม่ได้เลย เล
ก็ใจกูกู
Lady and gentlemen is my pizza. You know? You know? กราบสวัสดีแมวบงปะโอนกรุบกรุบคเนียทุกทุกท่าน
ตีจนตาชั่งหลุดเลย
วันนี้นะครับเราก็ผสมแป้งพิซซ่านะฮะผมบอเมนบอเมนเซฟนะครับ ผมเป็นเชฟ มันสิยากพิซซ่าอีหยังภาษาเฮ็ดอาหารยุโรป มันบ่ได้เฮ็ดยากคืออาหารไทยเด้นี่หืถึงแม้ร้านเรานะครับ จะเปิดอยู่ในป่า หลายคนบอกว่า เปิดร้านอาหารยุโรปอยู่ในป่า เปิดให้ผีกินแล้วนะครับ ก็ได้ขายอยู่นะครับ พอได้ขายอยู่นะครับอ่าแล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับ ร้านเราก็ใช้วัตถุดิบนะครับนำเข้า import นะครับ อันนี้ก็คือ olive oil you know olive oil มันมะกอกนะครับ แล้วก็ร้านเรานะครับอยู่ในป่าจริง ๆนะครับ แต่เราใช้นี่แป้งพิซซ่าฟารีน่านะครับ ไม่ใช่แป้งสาลีโลละสิบบาท สิบห้า บาทนะครับ อันนี้ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ เก้าสิบสาม บาท เราไปหาดูได้นะครับ ไปซื้อได้นะครับเก้าสิบสาม บาท ฉะนั้นนะครับ คนมากินพิซซ่าเนี่ย พอพิซซ่าแท้ๆจะรู้นะครับว่าแป้งตัวเนี้ย มันเป็นแป้งนำเข้านะครับ ไม่ใช่แป้งข้าวโพดสาลีอะไรนะครับเนาะนี่ท่านใดสนใจอยากจะ
แย่เลยบอกขวดผม
ลองทำพิซซ่านะฮะนี่ใช้แป้งนี้ดีที่สุดนะครับฝรั่งจะรู้กินเนื้อแป้งเนี่ยจะรู้นะครับว่าเป็นแป้งอ่าฟาริน่านะครับที่นำเข้านะครับจากอิตาลี you know นะครับทำมาจากข้าวอิตาลีนะครับ เม็ดข้าวอิตาลีนะครับท่านผู้ชมนะครับ แป้งตัวนี้เนี่ยทำมาจากข้าวนะครับ ไม่ใช่ทำมาจากเอ่อมันสำปะหลังวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมอืมอันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็น
น้ำมันมะกอกไม่ใช่น้ำมันมะพร้าว
olive oil นะครับ olive oil นะครับท่านผู้ชมฮะคราวนี้เราก็ทุกอย่างชั่งหมดแล้วก็พอแล้วก็ไปเห็นไหมนี่เห็นไหมเนื้อเนื้อแป้งเวลาผสมนะท่านผู้ชมนะเวลาผสมก็จะเนี่ยเห็นไหมนี่ดูนะเนี่ยมันจะนุ่มนะทุกคนล้างมือแล้วนะฮะไม่ไม่ควรดราม่านะครับ ร้านไหนก็ทำแบบนี้แหละนะครับ
ฟอกสามเที่ยสี่เที่ยแล้ว
นี่ฮะ
เออต้องสั่งอย่างนี้ไหม
ต้องชั่งครับทุกอันทุกอย่างต้องชั่งนะฮะเราสอบเรารับสอนทำอาหารยุโรปนะครับ
อืม
ไม่เอาเยอะครับ คอร์สละ สามพัน บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใครจะมาเรียนที่ร้านผมนะครับ มาได้หรือว่าท่านใดนะครับ ที่
อืม
มีร้านอาหารมีอุปกรณ์นะครับ จะให้เราไปสอนอยู่ที่ร้านนะครับ มาคุยกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่บนหน้าจอของท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับ แอดไลน์มานะครับ ไม่อยากจะคุยนะครับ หรือว่าโทรมาไม่ค่อยรับสายนะฮะ ก็สามารถ
ทำงี้ป่ะ
แอดไลน์มานะครับท่านผู้ชมนะครับ
ทำกลมๆเหรอ
คุณก็มายืนอยู่ฝั่งนี้ที่คุณน้อยคุณไปบังกล้องมาอยู่ฝั่งนี้ เร็วๆ
ขอโทษ
ไม่เคยดูทีวีใครเคยกองดากใส่ทีวีอยู่เนี่ย คุณน้อยนี่เนาะครับ
ได้บนคือบ่ได้จักเที่ย
จะเคยเนียงหำผัวบ่ไม่น้อย
บ่
โอ้ยตายยังใส่เห็นว่าเป็นดอกซะนะอีหลีเคยเนียงหำผัวบ่
บ่ห่วย
มีผัวบ่เนี่ย
นะครับเนี่ย
ผัวตายแล้วเนาะ
ตอนท่านได้ตายเนี่ยเคยเนียงหำผัวบ่
บ่
โอ้ยบ่เฮ็ดบ่เป็นดอกสันแต่บ่เคยเนียงหำผัวนะบ่บอกดอกสันนะ คือกันอันเดียวกันกับเนียงหำผัวนั่นแหละอันเดียวกัน
คลิปเจ้าติดแดงคัก
ไม่ได้ย่านเลยครับผมทำใหม่ก็ได้
โอ้ยบ่ได้ดอกน้องแฟงเอ้ย
ก็บ่เคยเนียงหำผัวก็บ่ได้แล้วเนาะ
คือสิหายแต่บ่
ได้แล้ว
น้องแฟงบอกอยู่เด้เฮ็ดที่ หาลองใหม่ดู
เร็วๆเขารอใส่ถุงอยู่เนี่ยอย่านี่ครับท่านผู้ชมนะครับ เวลาทำแป้งนะครับ คือพวกเราต้องรีบนะครับ เพราะว่าแป้งเนี่ยมันเจอลมจะแห้ง
เข้าใจอยู่มันก็ทำให้ไม่ได้เนี่ย
ครับ ผมพูดกับแฟนคลับผมครับ นะครับ ก็คือ มันต้องรีบมันแข่งกับเวลาเพราะว่าของพวกนี้มันแห้งแล้วมันเสียหายนะ
โอ้ยทุกคนเลยไม่ใช่ทำง่ายๆนะเนี่ย
ครับ
ดูสิใครมองเดี๋ยวว่ามันง่ายมันไม่ง่ายนะเนี่ย ก้อนเดียวยังไม่ได้อยู่
เนอะเนาะ ป้านั่นก็อยากได้ผัวเชฟเนาะ
ฮะ เอามันคนละแบบ
<laughs>
บ่ได้อีหลีว่าเชฟ
ไม่ได้แล้วเนาะก็ยังบอกว่าถ้าคุณตอบ ถ้าคุณตอบว่าเคยเหนี่ยงหำผัวนะคุณจะได้ทันทีเลย เคยเหนี่ยงหำผัวหรือเปล่า
จักจะไปเนียงเฮ็ดหยังเนาะ
เจ้าเคยจับหำผัวจะบ่
จับเล่นซื่อๆล่ะ
นี่ผมจะบอก จับแบบไหน จับเลยนะ จังที่นะ
<laughs> บ่
จับแบบไหน
รูปจังซี่ล่ะเนาะ
เออ แล้วรูปงั้นแหละก็เป็นเอาดูดูดูรูปรูป ดูเออนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นได้แล้วไหน ผมบอกแล้ว ถ้าใครเนี่ยตอนที่แรกบอกไม่เคยใช่ไหมเนี่ย
อย่างงี้ได้บ่ มันคือบ่เรียบร้อย
แกงสั้นเลย โอ้แม่ดูนะท่านผู้ชมแม่น้อยเขารูปหำผัวเขาแบบนี้นะครับ
น้องแพงเฮ็ดคือ
โอ้ซี่บอกแม่น้อย เจ้าเฮ็ดคอยแท้
ยันเจ็บยันถลอก
หยอกหยอกหยอกนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มาเรียนได้นะครับ เราก็จะสอนนะครับ พิซซ่านะครับ มันจะมีอยู่ห้าคอร์สนะครับท่านผู้ชมนะครับ คุณเรียนจบห้าคอร์สเนี่ย คุณสามารถไปเปิดร้านทำร้านได้นะครับ เนื่องจาก เอ่อ เราจะเริ่มตั้งแต่ผสมแป้งนะครับ รีดแป้ง ปั่นแป้งนะครับ ซอสพิซซ่านะครับเอาใส่เตานะครับ
ยกจังสิบ่ลูก
คือรวมหมดเลยนะครับ คุณเรียนห้าคอร์สคุณจบนะครับ
แล้วก็รีดลม
แล้วก็ไปเปิดร้านได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็
อย่างนี้
เรามีบริการหลังการขายด้วยนะครับท่านผู้ชม หลังการขายสูตรนะครับ อ่า คุณเปิดร้านที่ไหนอยากให้เราไป เอ่อ
แบบนี้ก็ได้
ทดสอบนะครับ วิธีทำนะครับ
ได้นะ
จนคุณขายได้นะครับ สามารถบอกเราได้อีกนะครับเนาะ อ่า
คือบนหนึ่ง
นี่แหละก็คือความเป็นตัวตนของเรานะครับ ท่านผู้ชม มันไม่ยากแล้วก็มันไม่ง่ายนะครับ
ใช่
อ่า แล้วก็ถ้าคุณทำนะครับ
มองดู
เอาแป้งที่ดีๆเนี่ย คนที่เขาเป็นคอพิซซ่าจริงๆเขาจะรู้เลยนะครับ เวลากัดแป้งเข้าปากไปเขาจะรู้เลยครับว่า อันนี้เอาแป้งอะไรมาทำนะฮะ ส่วนคนที่แบบเห็นพิซซ่าเป็นพิซซ่านะฮะ ก็คือกินนะครับ ปกติเลยนะครับ ก็จะไม่รู้นะครับว่าเขาเอาแป้งอะไรใส่ให้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้มันมันต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็เราไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับท่านผู้ชม คุณกินได้เราก็กินได้เช่นกันนะครับ ฉะนั้นนะครับ จะไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมผมต้องไปนู่นไปนี่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ก็ไปสอนทำอาหารแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับนะ ก็พอได้ได้ปนอยู่นะฮะ อยู่ที่บ้านเราก็เปิดสอนนะครับ มาแต่ตัวกับหัวใจนะครับท่านผู้ชมนะ เราเปิดสอนนะครับ อุปกรณ์เรามีครบนะครับ อยู่ที่บ้านเรานะฮะ หรือว่าท่านขี้เกียจมามีร้านนะครับ มีอุปกรณ์ ไปซื้ออุปกรณ์ที่ไหน วัตถุดิบที่ไหนราคาถูกนะครับ เราซื้ออาหารที่นำเข้านะครับท่านผู้ชม เรารู้แหล่งซื้อนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ติดต่อมานะครับ ไปซื้ออันนี้ที่ไหน ไปซื้ออันนั้นที่ไหนนะครับ สามารถมาถามเราได้นะครับท่านผู้ชม
น้องฟังไว้ดีเว้ย
ดูนะครับ ดูรี รีเพย์ไปก็ได้ครับอ๋ออ๋ออ๋อจีอ๋อจีอีไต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 
ตาย
อีคืออีคืออีคืออ๋อเห็นไหม พอร้องจบมันก็ได้เลย ลองลองดูไม่น้อยลองห้องดู เคยเคยลองไหมไม่น้อย
บัว
เว้ยโอ้ยนัว โอ้ยนัวแซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้มาค่ากินร้องเลย
เดี๋ยวสักหน่อยหน่อยพ่อมึง
แม่น้อยได้ยินนะครับเสียงเอ่อเสียงการปั่นแป้งนะครับแม่น้อยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้า
คุณหนุ่มดีแถววะ
พอมันได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มือคุบลงไปแบบนี้
อืม
แล้วก็กดเออเราก็ให้มือโคโลโคโลแล้วมัน
กุ้งนี่ได้
ให้มันโคโลโคโลสิไหมเรา อ่าเจ้าบ่เคยปั่นลูกล้อเล่นบ่สมัยเด็กน้อยไหมน้อย
บ่
มีบ่อันลูกกระสุนน่ะปั่นลูกกระสุนน่ะ
บ่
สมัยเด็กน้อยนะ
อืม
โอ้ยตาย
มีแต่เก็บก้อนหินมีหนังสติ๊กเอาโลด
อันที่ปั้นแบบนี้แล้วก็โยนน่ะนะ
บ่บ่เคย
อ้อยเคยทำไหมเคยเล่นไหมสมัยหนูไม่ได้ไม่น่าจะไม่เคยไม่มี
บ่เคยมีแต่เอาหนังสติ๊กกับอัน
ไม่มี มันรุ่นพ่อจะมี ใครเคยเล่นมั่ง ที่ปั้นลูกดินแล้วก็ไปเล่นเอาของกันนะ <laughs> ไปเล่นเอาของกันนะแม่น้อย
เอาของกันคือหยัง
ก็ไปเล่นเอาลูกดินกันน่ะ
อ๋อแล้วไป
เอาใครโยนแม่นจะได้นั่น ไปเล่นไปเล่นมาก็เอากันนะแม่น้อย
โอ้ยเป็นไปบ่ได้หรอก
เอา
พ่อแม่เขาก็ไหมปากเมาไหมเท่านั้นเนาะ
เอา ก็จะไปทำให้พ่อแม่ก็เห็นทำไมล่ะ
เอาคนเราถ้ามีความผิดแล้วโอ้ยผู้เฒ่าบ้านนอกบ่ได้ยอมง่ายๆเด้อ
ไก่จังมาเขาบ่ฮู้
มันก็ต้องมีอยู่นั่นล่ะ
โอ้ยใจเนาะไม่น้อยก็ได้ แม่น้อยเนี่ยโกหกตัวเอง เข้าใจไหม
หึ อยู่บ้านนอกบ่เคย
บอเจ้าคือโกหกเจ้าของแม่น้อย
ไม่อยู่บ้านนอกน่ะ
แม่น้อยตอบผมก่อน
บริสุทธิ์ผุดผ่องนะ
แม่น้อยทำไมโกหกตัวเอง
ไม่เคยไปมีอะไรกับใครนะ ขึ้นค่ะงับหัวขันไดกับพิษแล้วเด้จะบอกให้
ผมถามว่าทำไมโกหกตัวเอง
ไม่ได้โกหกพูดเรื่องจริง
ไม่รู้จริงๆได้ไงบอกว่าไม่เคยจับหำผัว
โอ้อันนั้นมัน นานแล้วเนาะแต่งงานแล้วเนาะ
เอาก็เกี่ยวด้วยเหรอผมก็ถามถ้าเคยจับก็จะจะบอกให้ทำแบบไหนแบบไหนไง
อืม เห็นเขาเฉยไหมเขาก็หยอกเขาแน่แล้วเนาะ
ตอบไม่ตรงคำถามไม่รู้จะปิดบังไปทำไมอายุเกือบร้อยปีแล้ว เออ
<laughs> เดี๋ยวก็ตายแล้วเด้อ
เออ มีอะไรก็บอกลูกบอกหลานไปให้หมดเลยแม่น้อย เจ้าก็ได้เนาะ
ยังบ่ตายหรอกมาบวชน้องแฟงกันเนาะ <laughs>
ลูกผมจะบวชพรุ่งนี้แล้วอ่ะ
เป็นไปบ่ได้
เจ้าพย่านตายบ่
บ่
เอาตาย เขาจะบวชฟักทอง ใช่ไหมแม่น้อย
อืม อืมนี่ก็เอาเถอะ บ่ได้จักลูก
เออเห็ดคือยังเจ้าของข้างนอกไม่น้อย ตายเลยมาดู ทำเหมือนตัวเองมากเลยไม่น้อยนะ
หนึ่ง สอง
พูดในรถมาครับเจ้าเราเนี่ยไม่น้อย
สามบ่ไปหรอกรถนั่งเป็นสี่
เอารถของของเก่า
ห้า หก เจ็ดแปด
ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือนะครับสูตรผสมแป้งนะครับเนี่ยหนึ่งคอร์สนะฮะหนึ่งคอร์สนะฮะ
เก้า สิบ อ๋อมันคือไม้ออกลูก เอาลืมแล้วเห็นบ่
อืมหนึ่งคอร์สนะครับ เอ่อเนื่องจากนะครับเอ่อ เอฟ ซี นะครับที่จะมา ลองลิ้มชิมรสนะครับพิซซ่าของเรานะฮะ เราก็ต้องให้คุณจองล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ เราก็จะทำแป้งสดๆไว้รอคุณนะครับ เอาดูนะ
จองสามเดือน
จองล่วงหน้า
นี่นกแวงหมดสองสามเดือน ไม่รู้ว่าจะเห็นบ่พุ่นน่ะอันนี้ยี่สิบแล้ว
วัยรุ่น TikTok อย่าไปอย่าไปอย่าไป
อย่าเอาไป
เดี๋ยวให้ไม่น้อยเล่น
สี่สิบแล้ว
คลิปเนี้ย ไม่น้อย
หืม
หมดหมดแล้วใช่ไหมสี่สิบ
วัยรุ่น TikTok อย่าไปอย่าไป
อันนี้สี่สิบใช่ไหมแม่น้อย
เออ
สองกองนี้
เออนับเบิ่ง
อย่าไปเชื่อแก
แต่กล่องกล่องน้อยยังไม่ได้นับ
อ้อย อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
สองสี่
เชื่อไม่ได้หรอกไม่น้อยนับไปแกก็ลืม